เอาแดงจีไป แพ้ลองแพ้ลองแพ้ลอง แพ้ลอง
มีวัตวันก้าวโค้นะวันนี้วัน
แดงทิ้งไป
ไปโอ้ยลึกนะตรงนั้นลึกนะ
มาทำมาตามเขา
ไอ้ดำติ้มมา
เอาดำทิ้งมามั่ง
เป็นกระจายไปอย่าง เดี๋ยวเป็นนะ
แพ้ลอง
เดี๋ยวเป็นตะโกน
แพ้ลองแพ้ลองแพ้ลองเบอร์ดำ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 
เบอร์ดำนะเบอร์ดำเบอร์
เบอร์ดำเบอร์ดำ
ดำเบอร์ดำ ตรงนั้นลุ่มลึกนะตรงนั้นลุ่มลึกนะ
เบอร์ดำเบอร์ดำ
ไอ้เด็กไปเด็กตาบ้า โอ้บดไป
เบอร์ดำเอาแดงก็ไม่เอาดำทิ้งมา
ไอ้เด็ก โอ้ยคนนี้มาอยู่
ดำทิ้งมาแล้ว
ไม่ได้มาเยอะหน้ามาเป็น
เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำ
หน้ามักกันตังโกหน้ามักกันตังโก
ไม่รู้ว่าน้ำน้ำน้ำบองได้แหวนไอ้แหวนหรือ
ตัวก้าวกันตักให้เดี๋ยวมันคนนี้ตัวก้าวกันตักให้ ตรงมันหลังดอนเป็น
แปดต่อแปดต่อ
ไม่ นี่ไอ้ดำกับมาเป็น
ดำต่อนะครับดำต่อ ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ
ตัวแดงอยู่เดินก้าวตั้นนะ
แปดต่อจะลองแปดต่อจะลอง
นี่มีโคลานหนึ่งโคนะแต่เตะลานต้องนะนี่มีโคลานหนึ่งโคเตะลานต้อง
แปดต่อดำแปดต่อ เจ็ดต่อ เจ็ดต่อเจ็ดต่อดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ด
ต่อนะดับต่อนะตัวดำต่อนะ
โต๊ะครึ่งต่อดำโต๊ะครึ่ง
ตายมาเป็นตายเจอลงบ้านเป็นการได้ยาเสื้อเล่มนะ
ดำโต๊ะครึ่งดำโต๊ะครึ่ง
ออกตัวตายต่อ
หกต่อดำต่อหกดำต่อหก
ต่อนะดำต่อดำต่อดำ
ดำต่อหก อาต่ออาต่ออาต่อ ดำต่ออาดำต่ออา ดำต่ออากับดำต่ออา ดำคือดุกดางสีดำนะครับแดงนี่คือ ดุกดางเพชรกาตายาดเสื้อแก้มนะครับ อาต่อตองกาลงอาต่อตองกาลงดำต่ออาตองกาลง ดำต่ออาตองกาลง อามีต่อมีลงอามีต่อมีลง
ก็ไปเช็คเลยนะนี่ก็
อาต่อ
หรือกับเมียยังหมายว่าหรือกับยาทูบเพื่อน
ดำต่อห้านะครับดำต่อห้าดำต่อห้า
ดำต่อนะดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวานะ
ดำซ้ายมือดำซ้ายมือแดงขวามือ จ่ายยอดลูกจ่ายยอด
แต่เพื่อโป้หน้ามาเป็น แต่งเพื่อนตู้เก่งกัน
เอา อาต่ออาต่ออาต่อ เอาดำชี้มา รองกาวต่อที่รองรองกาวต่อที่รองดำต่อรองกาวที่รอง ดำต่อรองกาวที่รองรอง รองกาวต่อที่รองดำต่อรองกาวที่รอง
ทีนี้เนี่ยเป็นมือโตโต้นะ
ดำต่อรองกาวที่รอง
เป็นมือโตโต้นะทีนี้
รองกาวต่อ นี่รองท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 ี่รอง ที่รองนะครับที่รอง ต่อที่รองต่อที่รองดำต่อที่รอง แดงซ้ายมือดำขวามือกับแดงซ้ายมือดำขวามือ ขณะนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ว่านะ แต่ว่าตัวแดง
ต่อที่รองต่อที่รอง
เพื่อแกนต้นต่อดำกัน
รองกาวต่อที่รองรองกาวต่อที่รองเรา ที่ต่อเราที่ต่อที่ต่อ ที่ต่อรองเจ็ดรองที่ต่อรองเจ็ดรอง ดำต่อนะครับดำต่อดำต่อ ดำต่อที่รองเจ็ดรอง เอา คิดตามได้มั้งคิดตามได้มั้งอย่าตื้อเขาอย่างเดียวคิดตามได้มั้งเอาตัวดำก็มา ตัวแดงก็ไม่ทำเลย อย่าคิดเตะต้อยกันก้มมามั่งต่อกันมั่ง ก็อีเล่อยู่ก็อีเล่อยู่ ลองกาต่อที่ลองกาต่อที่ลอง
กระตื้อกรีดมือเองเลยตัวเจ็บไหม
ลองกาต่อที่ลองนะครับตัวดำขวามือ ตัวแดงซ้ายมือครับตัวดำขวามือดำต่อนะครับตอนนี้ดำต่อ ดำนี่ว่ายนเล่ตัวแดงนี่ว่าพิษณุโลกนะครับ โอ้ยแกล้งแกล้ง เอ้ย
เขาก็แต่มาแต่ทีนี้นะ แต่ว่าดีนี่ยนจ่ายยศ
แล้วว่าตัวดำทำตาย้อนให้เพื่อนก้มนะแต่ว่าเพื่อนไม่ก้มเสียรักนิดนึง
จางเลยนะ
จางแล้วแต่ว่าตัวแดงไม่ก้มให้นะ จางให้เพื่อนก้มมีรอยนะ
แดงไม่รับม่านนะตัวแดงไม่รับ
ไม่ได้ไม่รับไม่รับตัวแดงว่าที่การรับอ่ะ
แดงไม่รับม่านนะจางเลยนะโค้เลยไม่ได้จ้างเราได้รับวะนะไม่ได้เรา
ต้องการลงฮะตัวต้องการลง
โค้ถูกเขาเนี่ยนี่ก็ทำแต่หน้า มันหมายมันเนี่ยจริงอันนี้ก็วัน
มัน
เด็กก็ลง
ลองกาวเรียกลองนะครับลองกาวลอง ต่อต้องกาวลอง
กินมา
เดี๋ยว
แล้วไม่กินมาแล้ว
เพี้ยนพี่
ไหนว่านี่กูได้อะ
กินเลย
ไม่รู้มาเพี้ยน
กูได้อะไหนว่านี่
ยังไง
ไม่เย็นเป็น
ไหนว่านี่กูได้อะ
ต่อต้องกาวลอง
ไหนว่านี่กูได้อะ
ดำต่อนะขวามือแดงซ้ายมือ ยังไม่ตามไปได้นะตัวดำทำตาจางให้ก้มอย่างเดียวตัวแดงไม่ก้มมาตัวดำทำไม่ตกปอน ยังไม่ทันได้กันที่ 7 นาทีแล้วนะมั้ง6
ไหนว่าเลขกูไหนเลยอ่ะ
นาที6 นาที
6 นาทีบ้านนะ6 นาทีบ้านนะใครที่มา
กูตาม
ว่าที่นี่ตัวแดงเป็นต่อนะว่าที่ตัวแดงเป็นต่อตอนล่างมานี่ตัวดำมาเป็นต่อแล้วนะ
บ้านเร็วนาทีนะ
6 ต่อลง6 ต่อลงดำต่อ6แล้ว
ดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะ
6 ต่อลง6 ต่อลง
ดำขวาแดงอยู่ซ้ายนะ
ดำต่อ6เลยดำต่อ6
ไปเลยตัวลูก
ได้
บรรยากาศน่าไปเลย
แน่นอนเลย ก็ม้วนกันมา
เหมือนบ้านเลยอย่างนี้ ติ๊กจอกตรงนั้นนี่เงินตัว
เอาลุ่นมา ลงลงลง มีลองนะมีลองนะ แหลกลองแล้วแหลกลองแล้ว แหลกจมูกนี้ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เลยนะว่าจนยังไม่มีอะไรได้เป็นจริงเป็นนั้น
ตายกล้องนะหลับมันตาย
อย่างไว้จับกันได้ว่าที่ติ้มกันดูเดือดแต่ว่าตอนหลังไม่ติ้มกันแล้วนะ ว่าที่แหลกติ้มแหลกก็วันจังอาวุธยาวๆว่าที่ตอนหลังมาตื้อเข้าตื้อ ลองหกตัวลองหกตัวลอง นี่ไม่หนับปานมึงมาลองเล่นนะเล่นลองเล่น โอ้นี่เรื่องมันจ้าเน็ตมันจ้านะเล็กเน็ตเร็ว
เรามัน 5G เลยนะ แกก็จริงแต่ยัง 5G เลย
ลองนะลอง เอาลองตุ่มๆไปมั่งแล้วเอา ลองเธอแล้วลองเธอแล้ว
เหลือเบอร์นี่เอาวันนี้วันที่หนึ่งมา
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเบอร์ออกวันนี้เบอร์ออก 6 ต่อครึ่งก็มีลองเอา เฮ้ยเฮ้ยหกลอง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  หกลองหกลองหกลอง ตัวดำมีสะดุ้งเอ็นเล็กๆนะ เอาดำกาดไป หกลองหกลองหกลอง แกต่อเครื่องมีรองลาวเอา เรือ กับเรา ไม่เชื่อ จะต่อลงร่องจะต่อเครื่องร่อง ดำต่อดำมันตายกลองครับดำมันตายกลอง ตัวดำมีสะดุ้งเล็กน้อยเล็กเดียวตัวเขา จะต่อเครื่องร่องจะต่อเครื่องร่องเอาตัวได้การป่ะได้ต่อแล้วได้ต่อแล้วเอาแดงหันไปแดงหันไป
คัดไป
เอาอยู่เอาอยู่ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเรามาวัดตรงเอาตัวดำขึ้นมา เอาดำยอมังดำยอมังแดงหวาปลือ ครึ่งร่องตัวครึ่งร่อง ดำโตครึ่งร่อง ดำโตนะครับครึ่งร่อง ดำโตครึ่งร่อง ดำต่อ 6 ครึ่งรองนะครับ เอา 5 รองแล้ว 5 รองแล้ว 6 ต่อ 5 รอง ตัวดำ ตัวแดงก็ตายคลอง ตัวแดงก็ตายคลอง ดำต่อ 6 นะครับ เอา ตัวแดงก้ม แดงก้ม ดำจางก้ม เอา ดำอีกวิด เอา ดำวิดมา ต่อ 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 ดำต่อ 5 ครับ ดำต่อ 5 4 รอง 5 ต่อ 4 รอง 2 9 รอง 2 9 5 รอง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  5 ครึ่งมีรอง 5 ครึ่งมีรอง เอา พี่น้อยน้องยวนรอง 5 ครึ่งรองเว้นแล้ว เห็นแล้วไกลๆ พี่น้อยผู้จัดการเจ้าของสนามวันนี้นะครับ รอง 5 ครึ่งรองเว้นแล้ว รองอีไก่ตามมาบอกไปแล้ว ดำต่อครับ ดำต่อ เบียดเบียดคู่ขี้นะ ยังเบียดเบียดคู่ขี้ ราคาชี้นำแค่นั้นเองครับ งัวยังเบียดเบียดคู่ขี้ดูที่ ราคายังชี้นำ เอา แดงก้มมา ดำวิด
ราคา
เอา แดงวิดนั่ง ดำวิดมา เห็นแล้ว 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 เห็นแล้วนะ เริ่มเห็นแล้ว เริ่มวิดกันแล้ว ต่อ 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 ดำขวา ดำซ้ายมือ แดงขวามือ ดำซ้ายมือ แดงขวามือ ไอ้ไรเนี่ย ยังต่อ 5 เลย เสียหน้าต่อแล้ว ประมาณนี้ ดำต่อนะครับ ดำต่อ
ตัวตอนนี้ดุกด้างสิงห์ดำนะ ที่นี่เป็นรองก่อนนะ เป็นล็อกมาเป็นต่อ
ต่อ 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 เอา ก้มมา ดำวิดหลบ เอา เรียกว่าตัวดำชอบท่าแบบนี้นะครับ ชอบให้เพื่อนก้มหัวแล้วก็อีวิด 5 รอง 5 รอง 5 รอง เอา ตัวแดงเข้าแน่นๆ ตัวแดงอัดมา ดำ เอา หลุมลึก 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 ไป ดำอัดไป ดำต่อไป ดำต่อไป เอา ตัวแดงวิดหลบ เอา ดำก้ม แดงก้ม แดงก้มไป แดงต่อไป แดงต่อ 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 เฮ้ย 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 ไม่เด็ด ไม่เด็ด เฮ้ย 6 รอง 6 รอง 6 รอง 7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  รอง
ราคานะ
7 ลอง 7 ลอง 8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  ลอง
ลองน่ารัก
9 ลอง 9 ลอง 9 ลองเลย
ลองน่ารัก
9 ลองเบอร์แดงเบอร์ดำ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  เบอร์ดำเบอร์ดำเบอร์ดำซ้ายมือดำซ้ายมือดำซ้ายมือเบอร์ดำเบอร์ดำ
แดงอยู่กว่านะดำอยู่ซ้ายแดงอยู่กว่านะ
เบอร์ดำเบอร์แดงเบอร์ดำเบอร์แดงเบอร์ดำเบอร์แดงเบียดเบียดโคกีเบียดเบียดโคกี เบอร์แดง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  เบอร์แดงเบอร์แดงเบอร์แดง เบอร์แดงแปดลองเบอร์แดงแปดลองเบอร์แดงแปดลอง เบอร์แดงแปดลอง เบอร์แดงแปดลองเบอร์แดงแปดลอง เบอร์แดงแปดลองเบอร์แดงแปดลอง ก้าวต่อแดงก้าวต่อแดงก้าวต่อ ก้าวต่อแดงก้าวต่อเลย ตัวแดงต่ำสวยตัวแดงต่ำสวย แปดต่อแปดต่อแปดต่อ แปดต่อหลาแดงแปดต่อเลย แดงต่อแปดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด เจ็ดต่อแดงต่อเจ็ดเลยแดงต่อเจ็ด เจ็ดต่อเจ็ดต่อเจ็ดต่อแดงต่อเจ็ด
อยู่แดงนะราคาไปก็ไม่อยู่แดง
แดงต่อเจ็ด
แดงต่อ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 
แดงต่อเจ็ด ราคาลบไปอยู่ตัวแดงกว่ามือ มันเลยนะ ตัวแดงกว่ามือกับตัวแดงอยู่กว่ามือตัวดำซ้ายมือ แดงกว่ามือดำซ้ายมือหกลองเจ็ดตกลอง แดงต่อเจ็ดลูกลองแดงต่อเจ็ดลูกลอง
แดงต่อนะแดงอยู่กว่าดำอยู่ซ้ายนะแดงอยู่กว่าดำอยู่ซ้ายนะ มานาลีกเด็กกุ้นเหมือนนก เส้นหนึ่งก็ให้แดงมันจง
เห็นแต่นี่เลย
นาลีกเตะตาเลยพวกเรา
อกลองอกลองอกลอง
อันเวทได้จากไหนได้จากไหน
ได้จากนั้น
ได้จากนั้น
เจ็ดลองเจ็ดลองเจ็ดลอง
แดงเลยมิ้นกันนะ แดงเลยมิ้นกันได้แต่
เจ็ดเหลียงลองนะครับราคาอยู่แดง
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ
แดงคือลูกดังเป็ดจกาตายาเสื้อเข้มดำคือลูกดังซิ่งดำนะครับ แดงหัวพิษณุโลกตัวดำหัวหยดแร่
ไม่เดี๋ยวอะไรกายแดงเลยเดี๋ยวหลังก็
พิษณุโลกเก้กลางบินมาพี่ครับ
เรามาอยู่แดงเลยนะสมาชิกนะ
แปดต่อจะลอง15 นาที15 นาทีแปดต่อจะลองแดงต่อแดงต่อ เอาตัวดำเดียวเอาดำเดียวไปมั่ง
กวานกัน
เอา
เดี๋ยวจะนุ่ยหัวไม่ทำกันดี
แปดลอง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 ราคาอยู่แดง เบอร์แดงไปลองเบอร์แดงไปลอง
อยู่ซ้ายดำอยู่กว่านะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่กว่านะ
เบอร์แดงเบอร์แดง
แดงอยู่ซ้ายดำอยู่กว่านะ
เอาแดงอัดมาดำอัดลบไป
แดงไป ตายกล้องนะแต่ดำตัวรองตัวตายกล้อง
เบอร์แดงเบอร์ดำเบอร์แดงเบอร์ดำ
เออว่ากับ ตอนนี้อะไรอีกแล้วครับ เราเดี๋ยวนี้ก็โน่นตายเนี่ยยังเขาลมปัดกลางคืน
มันมาอยู่
เห็นหนีได้กลางคืนเดี๋ยวนี้
มาอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เอา 8 7 ต่อ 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 5 ต่อ 5 ต่อเลย 5 ต่อ 5 ต่อแดงต่อแดงมา นี่ต่อแดงนี่ต่อ แดงนี่ต่อแดงนี่ต่อแดงนี่ต่อ แดงนี่ต่อ ตามต่อตามต่อตามต่อ รองห้ามีต่อรองห้า
แดงตอนแพ้ล้วนนะ
รองต่อรองต่อแดงรองต่อ รองต่อ แดงต่อรองเบิ้ลไปนะต่อเบิ้ลไปนะแดงต่อเบิ้ลไปนะแดงต่อเบิ้ลไปนะ
ลากเลย
แดงต่อเบิ้ลไปนะ เบิ้ลไปนะต่อแดงต่อเบิ้ลไปนะ ปลอยลองเบิ้ลไปนะต่อปลอยลองแดงต่อเบิ้ลไปนะปลอยลอง
ต่อลึกนะแดงต่อลึกนะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
แดงตัวตายคลองนะ
เบิ้ลไปนะต่อปลอยลอง
แดงไป
ปลอยอย่างเลี้ยงลองปลอยอย่างเลี้ยงลอง บังได้บังนะมาเจอบังได้บัง บังเลยบังเลย เบิ้ลไปนะต่อปลอยลอง
แดงตัวตายคลองนะตัวแดงตัวตายคลองนะ
เอาต่อแล้วเฮ้ยเอาควานมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แดงกินไปแล้วก่อน
ลอยลองเบิ้ลมาหน้าลองมันลองต่อเบิ้ลมาลองลองต่อ ลองต่อเบิ้ลมาลอง
ยับขึ้นมาลากายับขึ้นมาตัวดำมาตาย
ลองต่อเบิ้ลมาลอง
ตายคลองเส้นนั้น
ลอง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  รามต่อลองลองรามต่อลองลอง
โกรธนึกว่ามันจะไล่ตาลบเลยนะ
รามต่อลองลอง ลองห้ากันลองลองห้ากันลอง ลองห้าลองนะลองห้าลอง เอาก็มา ก็มา ลองห้าลองลองห้าลอง
ว่าดำอยู่ใต้ตัวแดง
เราเลยมันว่าตัวดำมีช้างเนี่ยไม้เล่งอีช้าง
แดงอยู่ฟ้าดำอยู่ใต้นะแดงอยู่ฟ้าดำอยู่ใต้
ตัวดำมีช้างให้ก้มแต่เลยว่าเบียร์น้อยนะ
เดี๋ยวไม่ถึงนะแดง
เบียร์ไม่ถึง ลองจะต่อดามลองลองจะต่อดามลองเอา
แดงครับมา โดยโต
ลองจะต่อ สามลอง
ไอ้ตุ๊กออกมาตั้งกันมั่งเลยเดี๋ยว
ลองจะต่อดามลองลองจะต่อดามลอง แดงต่อนะครับแดงต่อ เลยว่าตัวดำนี่จีจางให้ก้มนะครับแต่ว่าเบียร์ป้ามันไม่มาก จางไม่ได้นะครับ
เต้นยี
ลองจะต่อสามลองนะครับลองจะต่อสามลองราคาอยู่แดง
แดงนะตัวตากลองตัวดำตัวรองนะตัวตากลองนี่ตัวดำตัวรองนะลูกดังติ้งดำนะ นี่ร้านหนึ่งกูนะวันนี้มีกูที่
ลอง7 ต่อ 3 หนึ่งลองกับ2 7 ต่อ 3ลอง
วันนี้มีโปเซ่ล้านหนึ่งโปนะสมาชิก เต็มทองนะภาษา
ลอง7 ต่อ 3ลอง7 ต่อ 3ลอง
โปเงิน
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดง
โปไล่โปเงินเลือดอาโปน ขอบคุณครับ เส้นกับตรง
เจ้าตีนี่นะ
เจ้าตีนี้ต้องเส้นกับตรง เจ้าตีนี้ต้องเส้นกับตรง
ลอง7 ต่อ 3ลองนอนบ้างก็ได้เล็กไปลอง
บัว
ลอง7 ต่อ 3ลอง
อันนี้กวาดได้หนักเกลือไหม
มากู
ประกวด เส้นเดือด
อาจารย์เลย
ลองมา
3 ต่อ 3ต่อ 3 ต่อตรงอาลง3 ต่อตรงอาลง แดงต่อ3ตรงอาลง กี่นาทีน้องกี่นาที20 นาทีครับ20 นาที20 นาทีสมาชิกก็20 นาทีแล้ว
เชือกป้าเนี่ย20 นาทีนั่น
20 นาทีนะครับ20 นาที ราคาอยู่ตัวแรกเลย3 ต่อตรงอาลง
นาเล็กนาเล็กเอ็นว่าเดี๋ยวหน้าโตตัวดำจังแล้วก็
แดงนี่คือ ดุกด่าง เพชญฆาตทายาทเสือเข้ม นายว่ายัน พิษณุโลกนะครับ กากเว้ยมีหลักรองไหมพี่น้อง อ๋อ เอ้ยพี่น้องว่ากากเว้ยผมว่าอย่างหนักรอง ตามต่อตรงอาลองแดงต่อตามหัวตื้อก็ว่าอยู่ หันมาหันมา ตัวดำมันล่างไอ้กลองนะครับ อันว่านไม้กลอง แม่นไม่ปังหวานหวาน มากล้าไม่รู้ปรับ เฮ้ยเฮ้ยมันลอยต่อมันลอยมันลอยมันลอย มันลอย แป้งแป้งแป้งแดงต่อแป้งแดงต่อแป้ง แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียว